เก็บขอให้สุขสบายหอดเถ่าแก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้า
่ ท่านบาดใดให้คุณพ่อคุณแม่เด้อผลงานล้นเด้อข่าวบางคนเด้อ
ท้ายบ้านชาแนลนะคะไป วันนี้เราจะมาทำบุญ
ท่านบาดเก่าให้
ใส่บาตรที่วัดดอนสวรรค์
ท่านเจ้าพ้นจากทุกข์ทรมาน
สวัสดีค่ะยาย <laughs>
สำราญป่านว่าอยู่เมืองป่าท่านเกินสิบเกินหาขอให้เจ้ามุมจากฟัง
ไป เราก็ใส่บาตรด้วยกันเลยนะ
ท่านเกินลอยเกินสั่งให้ได้ถึงสันฟ้าหน้าแม่นิพพานเออท่านเกินนี้ให้ร้อยงวดนี้เป็นเศรษฐีงวด
โอ้ นี่นะ บา ตรเนี่ย โอ้ใส่บาตรร่วมขัน
เกิดนอนหลับก็ขอให้ได้เงินพันเด้อ
ไปมิวตั้งกล้อง
นอนฝันก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเด้อ
ตั้งกล้อง
อนุโมทนาสา
โอ้ไป
ธุ
ไปเอากับข้าวไปไว้นู่นเลย
ดีใจเนาะ ของเป็นของบ่แม่นของไผเนาะผัดกันไปแบ่งกันมาเปลี่ยนกันมาใส่เพิ่นว่า
เออ เราก็ได้นึ่ง
บุญบุญนี้มันบ่แม่นของไผเนาะนะครับเนาะไผที่ทำลงไปนะครับเป็นของคนนั้นเนาะ
ฟักทองมา อย่าให้เขาทั้งตะกร้าเลยเหรอ
ตั้งจิตตั้งใจ
ให้เขาทั้งตะกร้าเลยเหรอ
บุญกับหลวงปู่เฮานะ
ไป
มาตั้งจิตตั้งใจมาทำบุญกับหลวงปู่ของเฮานะครับ
ค่อยไม่ได้ไลฟ์ค่อยทำคลิป
บุญมื้อนี้ก็เป็นบุญใหญ่เด้อ หนังสือลูกหลานก็ว่าจะอ่านจะเรียนว่าก็เว้าซ้ำเป็นใกล้ไปใกล้มาไปนี่ละ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อใส่บาตรนะครับเด้อใส่บาตรใส่บาตร
ไปที่บ้านลูกคนเดียว
ไปไปใส่บาตร
ขออนุโมทนาสาธุเด้อโอ้ยอยากให้ อยากเอาเสียงแอคโคขึ้นจักหน่อยเด้อยากเทศแล้วอวยพรให้
ข้าวเหนียวมีเหลือไหม หนูหนูใส่ข้าวมาไม่พอ
คุณแม่คน
หยิบจับนี้ก็ได้ หนูเก็บใส่นี่ก็ได้
โอ้โหเนาะอยากเอาเสียงแอคโคขึ้นจักหน่อย
จักหน่อยนะพอแล้วพอแล้วโอเค
นะครับมา อวยพรให้ โอ้ยคุณพ่อคุณแม่ผู้ใจบุญนะครับใจบุญสุนทานน้องมาอีกแล้วนะตั้งจิตตั้งใจเด้อคุณแม่เด้อ สิ่งใดดีสิ่งใดเลิศสิพรใดเลิศพรใดประเสริฐจงเป็นของแม่เด้อนึกถึงสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนรสเด้อให้ปรากฏเป็นมงคลอย่าทุกข์จนจนให้เด้อ สาธุสาธุอนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อ สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนา เดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวนี้คุณพ่อคุณแม่ก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับมาทำบุญกันนะครับมามาทำบุญ ทำบุญกันมื้อนี้ขออนุโมทนาสาธุนำทุกผู้ทุกคนเด้อ
เอาซองคนนั่นซองเคยนั่นไม่เอาไปคารวะปู่บอก
อนุโมทนาสาธุนำทุกผู้ทุกคนทุกสายบุญนะครับตั้งจิตมาตะไกตั้งใจมาตะบานนะครับเออให้สุขสำราญทุกผู้ทุกคนให้มีอายุโสดยืนยาววันนภาผิวผ่องสุขสองเหลืองหลาสุขสำบายบ่เศร้าพละเข่ากำลังแห้งความแข็งแรงสัวเข่าเด้อตราบ
ไปเฮาเดี๋ยวนี้ทราบเพิ่นมาน่ะฮั่นเด้ บรรดาเคย
ได้เดียวนะยังบ่พอเดียวได้เฮา
กระเท่าชีวา หน้าแห้งหอดงามยอดแก้วติดติขา อาโลค่าเฮียงหาบผาแผ่หมู่บ้านมาขอให้คุณพ่อคุณแม่มียศศักนาลำเลิศสมบัติเกิดอนันตังเด้อสาโกสักกายังคงอาจยาขาดแคลวยังคงดีขอให้อยู่สีสวัสดีเท่าเท่าตราบประเท่านิรพานเป็นสถานที่วิเศษด้วยฤทธิเดชพระรัตนตรัยชาตาโรธรรมาวัฏทันติอายุ
ไปใส่บาตรด้วยกันนะคะ
พี่นวัดเอ้า
วันโน สุขัง
เอาไม่ต้องหรอก
พลังมันยื
เดี๋ยวกับ
นมันยืนทุกผู้ทุกคนเลยโอ้
ขอบคุณนะ
ไอ้เถอะ
ยแม่ผมมาแล้วแบบนี้อาตั้งจิต
คะ จ้ะ
เออ
ตั้งใจดีๆได้คุณแม่เด้ออนุโมทนาสาธุสาธุหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทบ่ได้ขาดดีๆคุณแม่เจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ
บรรยากาศการใส่บาตรนะคะที่วัด
ได้ตอน
มันเป็นวัดน้อยๆแต่มีความสุขนะ
ดอน สวรรค์นะคะจ้ะเป็นวัดเล็กๆร่มรื่นมากเลยวัดบ้านเรานะทุกคน
อืม อืมอืม
จ้ะเออเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเราก็อาจจะมาทำบุญที่นี่แหละใกล้ๆ
เออ
โอ้
บ้านเรา
ดาดาเขามาทุกวัน
เอาเอาเสียงแอคโคขึ้น
เออ
ทุกวันพระ
จักหน่อยได้บ่เนาะ
เนาะวันพระเนาะเนาะป้าท้ายบ้านเนาะ
วันดาดา
ว่าสิอวยพรให้คุณแม่จักหน่อย
เออเดี๋ยววันพระเราจะมาใส่บาตรที่นี่นะ
อ๋อเอาเอา
ไปพี่นวัดไปนู่นแล้วไป
เอาเอาเสียงแอคโคขึ้นจักหน่อยเดี๋ยวนี้
ก็เอาของไปเก็บนู่น ไม่ได้พี่แอนไม่เอาของไปเก็บเขาบอกอ่ะ
สิอวยพร แม่จักหน่อย
ไหน
ที่
นะครับนอกเพิ่นว่า
เอานี่ไงเรา
รถไง
พุทธศักราชลำ
มีน้ำ
อ๋อ
ขามเขตสองพัน
ขวดน้ำเด้
อืม
เพิ่นว่า
พี่แอนกูว่าจะเอาตะกร้าไปเออเอายายหิ้วเข้าไปดีกว่า
โพธิญาณตรัสทรงโลกากวงปวงประชาเฮานี้บริษัท
คือไปนี่แหละ
เออ
ทั้งสี่รักษาคำทั้งสี่ดีหายบ่ให้สูญบอกให้ทำบุญไว้พนามือแจกจ่ายบัตรถ้าตายสิได้ขึ้นสันฟ้าพระองค์เจ้าเพิ่นเล่ามา
ย่า ไม่บอกใครมีความลับเพราะว่า เสือเสือ
คุณแม่ อิทังโนวัตเมปุญญัง
ที่ออกมาเดี๋ยวเช้ามืดแล้ว
อสวัคยวหังนิพพานังสังคตังโหตุอนาคเตกาเลขอบุญกุศลที่คุณแม่อุทิศทานในวันนี้ขอจงไปให้ถึงซึ่งเรียกว่าพระนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้าโน่นเทินมันยืนมันยืนเด้อแม่เด้อ
อ้า ว ฮะ นี่ค่ะ ใส่บาตร
นี่แหละเนาะเพิ่นว่าการทำบุญนะครับบ่ได้จำกัดบ่ได้
มิวยิ้มหน่อยกล้องกำลังจับเธออยู่นะ
บ่ได้ว่าไปท่านหน่อยเจ้าท่านหลายนะครับเนาะท่านก็มีแต่ท่านสิ่งดีๆนะครับเป็นบุญ
<laughs> อาจ้า
ทักษิณานุปทานของท่านหลวงปู่สูนไทยเฮานะครับเนาะผมอีกคนหนึ่งนะครับเนาะเป็นผู้ใดเนาะพ่อใหญ่บัดสิ
อ่านะ หันไปทางนู้น
อ่า อยากหูจักนะครับเนาะผู้ใดเนาะเว้าอยู่หั่นเนาะคือเว้าหลายแท้เนาะเว้าเป็นตะจังไดเนาะปฏิว่าเด้เนาะเอาผมลูกหลานเด้อครับเด้อลูกในบ้านวันในก่ออ่อในไห้ไก่ในกระสุมซุ่มลูกหลานพี่น้องผู้เจ้านี่ล่ะเด้อ
ฮะ ไป ช่วงเรามาคนกำลังเยอะเลยเนาะ เออตอนนี้เราจะเข้าไปข้างในนะ
บางคนเพิ่นก็เอิ้นว่า อ่าบ่มีว่าซั่น
โฆษกคณะกรรมการนะคะ อืม จ้า
อืม
นะนะ
ไป จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้านั่นนั่นนั่นอะไรน่ะ โอเคโอเค
ว้า เราใส่แบบแบบนี้เลย อ๋อ
จ้าสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ
อ่า สี่ ว้าว พี่นวัดพระองค์ไหนที่เรามาถวาย องค์กลางเลยเหรอ องค์กลางเลยใช่ไหม
นะโมนะโมเออเสียงขาขาดขาดหายไปจักหน่อยเนาะครับเนาะต้องขอโทษขออภัยเด้อกะกราบเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่คือเก่าเด้อ
ถวาย
มาทำบุญสร้างน้ำนะครับไว้นะครับเนาะสร้างสะพานบุญไปสู่นะครับเมืองสวรรค์เมื่อเฮาดับขันไปแล้วนะครับเนาะ
วัดดอนสวรรค์วันนี้เราก็มาสวรรค์นะคะสิ
อนุโมทนาสาธุนะครับเด้อ ดาวจามารีเนาะครับเนาะขออนุ โอ้แฟมิลี่โอ้แม่ดาวแฟมิลี่ของคือสิเป็นเหรียญเลี้ยวเนาะโอ้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับเด้อ
อืม
แม่ดาวแฟมิลี่ผู้ใดเป็นนะครับ
เสี่ยว
เขาเอ่ยอย่างไรล่ะเฮ้ย โมเนาะครับ
ย่า มันผักอะไรย่า
โอ้เล่น YouTube นะครับเนาะโอ้
ฮะ ย่าผักอะไรเนี่ย
ขอให้ประสบความสำเร็จเด้อให้ให้ได้เหรียญหลายๆแล้วก็
ฮะ
ของเหมือนเรานี่แหละเขาปลูกแต่มันที
ได้เงินเป็นของตัวเองหลายๆนะครับให้ประสบความสำเร็จครับขอจนสำเร็จขอจนสำเร็จครับ
ต้นเล็กเหรอ อ๋อ ต้นเล็กนะคะโอ้นี่นะสิ
อ้าวคุณแม่ตั้งจิตมาตะไก่ตั้งใจมาตะบานตั้งจิตตั้งใจทำทานมื้อนี้ก็ขอให้สมดังดำดังมโนหมายเด้อคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองเงินคำกองอังล้นไหลเต็มท้นอย่างมุ่นทิ้นเด้อจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
วู้นะ ชาวบ้านเยอะแยะเลยนะคะสิ นี่ฝีมือผู้ใหญ่นะทำแบบเรียบง่ายนะสิ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ
พลัง
สวัสดีค่ะ
มันยืนมันยืนเด้อคุณแม่เด้อโอ้ยมาอีกแล้วคุณ